ชมความงามของหมู่เกาะพีพีช่วงต้นฤดูกาลท่องเที่ยวฝั่งอันดามัน The Standard POP พาคุณไปเยือนหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ ในวันที่คลื่นลมสงบและทะเลไร้ผู้คน หลังพายุหอบฝนจนคลื่นซัดแรงและน้ำทะเลขุ่นมัวมานานหลายเดือน ในที่สุดช่วงเวลาไฮซีซั่นของฤดูกาลท่องเที่ยวฝั่งอันดามันก็มาถึงแล้ว หมู่เกาะพีพีตั้งอยู่ในท้องน้ำเขตจังหวัดกระบี่ อยู่ห่างจากจังหวัดกระบี่ราว 40 กิโลเมตร แต่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเที่ยวชมได้จาก 2 เส้นทาง ทั้งจากจังหวัดกระบี่และภูเก็ต ครั้งนี้ The Standard POP ใช้บริการทัวร์ของ Love อันดามัน ซึ่งเป็นบริษัททัวร์ที่มีชื่อและมีไกด์ผู้ชำนาญการ ออกเดินทางจากท่าเรือวิสิตพันวา จังหวัดภูเก็ต ไปยังหมู่เกาะพีพี ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาทีจึงถึงที่หมาย สถานที่แรกที่เราไปเยือนคืออ่าวปิเละลากูน โถงกลางทะเลโล่งกว้างที่เปรียบได้ดังสระว่ายน้ำส่วนตัวกลางมหาสมุทร จุดเด่นของที่นี่คือเกาะแก่งแบบผาสูงที่โอบล้อมเราไว้ทุกทิศทาง ตั้งตระหง่านตัดกับผืนน้ำสีเทอร์ควอยซ์ มีหาดทรายเนียนละเอียดเป็นหย่อมๆ ส่งให้น้ำทะเลด้านในนิ่งเรียบ ไร้คลื่น เหมาะแก่การลงเล่นน้ำ ในอดีตชาวเรือนิยมใช้ความได้เปรียบนี้เป็นจุดพักเรือยามพายุเข้าหรือฝนตกหนัก แม้วันที่เราไปน้ำทะเลจะไม่ใสแจ๋ว แต่ก็ยังใสสะอาดจนอยากลอยตัวอยู่ในน้ำ ไม่อยากขึ้นเรือกลับบ้านเลย นอกจากชมความงาม พักผ่อน เล่นน้ำณอ่าวปิเละลากูน อีกหนึ่งกิจกรรมที่นิยมยามมาเที่ยวหมู่เกาะพีพีก็คือการดำน้ำตื้น ซึ่งจุดดำน้ำส่วนใหญ่อยู่รอบบริเวณเกาะพีพีเล นักท่องเที่ยวสามารถสวมชูชีพและหน้ากากดำน้ำชมปะการังได้ ระดับความลึกอยู่ประมาณ 5-10 เมตร มีทั้งปะการังตามแนวสันเขาใต้น้ำ กองหินปูน และปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมด ก่อนกลับ ถ้ามีเวลาอย่าลืมแวะไปพักผ่อนยังเกาะไผ่ ที่นี่หาดทรายขาวเนื้อเนียนละเอียดทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตา เป็นหนึ่งจุดอาบแดดนอนพักผ่อน เล่นน้ำทะเลที่ดีเยี่ยมอีกจุดหนึ่ง ที่สำคัญนักท่องเที่ยวยังน้อย และท้องทะเลเป็นของเรา เห็นแบบนี้แล้วคุณอยากจะเที่ยวกันหรือยัง